สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดึงข่าวสารจากเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตวิธีการดึงข่าวสารจากหน่วยงานสช.นะครับ แล้วก็ข่าวการศึกษาต่างๆ ที่เราไม่อยากจะพลาดข่าวสาร โดยที่การดึงข่าวสารเนี่ยจะมีการใช้งานที่แตกต่างจาก Twitter หรือว่า Facebook โดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า RSS ผ่านโปรโตคอลที่ชื่อว่า RSS นั่นเองนะครับ โดยที่ชื่อเต็มก็คือ Rich Site Summary นะครับ วิธีการคือเราจะต้องมีแอปพลิเคชัน RSS ก่อนสำหรับ Android ให้ไปที่ Play Store เมื่อเข้ามาที่ Play Store แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ RSS จะปรากฏแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ RSS หลายตัวนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขอแนะนำตัวที่ชื่อว่า G-Reader ทำการ install กดยอมรับ รอจนการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกเปิด จากนั้นให้เราคลิกที่หัวข้อที่ชื่อว่า RSS Reader Local กด Start ให้ปิดหน้านี้ไปนะครับ ทีนี้เราก็มีแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จากนั้นเราจะต้องไปหา URL หรือว่า address ของหน้าเว็บที่เราต้องการ ในที่นี้ผมขอกลับไปที่หน้าแรกก่อน คลิกที่เบราว์เซอร์ของเรา ให้เราทำการพิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการรับข่าวสารจากทางสช.นะครับ ผมก็จะพิมพ์สช.กดค้นหา จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ของสช.สำหรับสช.นะครับ เว็บไซต์จะเป็น www.opec.go.th เลื่อนไปที่ด้านล่าง จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าข่าวประชาสัมพันธ์ คลิกที่หัวข้อข่าวประชาสัมพันธ์ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะพบกับสีส้มๆตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ RSS ให้เราทำการคลิกค้างที่ส่วนของการรับข่าวสาร จากนั้นกด Copy Address ให้เรากลับไปที่หน้าแอปพลิเคชันของเรา ในส่วนของแอปพลิเคชันให้เรากดปุ่มบวก คลิกค้างบริเวณตรงนี้นะครับ Keyword จากนั้นกดวาง URL ที่เราได้ทำการก๊อปมา กด Search จากนั้นกดบวก เมื่อเรากลับมาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ เราจะพบว่าเราจะมีฟีดข่าวเพิ่มขึ้นมาแล้วตรงนี้ จากนั้นให้เราทำการเพิ่มฟีดข่าวอื่นนะครับ ตอนนี้ผมขอกลับไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง คลิกที่เบราว์เซอร์อีกครั้ง ผมจะลองไปที่สพฐ.ดูบ้างนะครับ ให้คลิกที่สพฐ. RSS กดค้นหานะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ของสพฐ.เว็บไซต์ของสพฐ.เนี่ยคือ www.opec นะครับ .go.th เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะมีส่วนของหัวข้อ RSS ให้เราเลือกอยู่ 2 หัวข้อสำหรับสพฐ.นะครับ ผมต้องการ Copy ในส่วนของ URL หัวข้อที่ 2 แล้วกันนะครับ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ กด Copy Address จากนั้นกลับไปที่แอปพลิเคชันของเราอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของแอปพลิเคชันให้กดบวก คลิกค้างในส่วนของ keyword นะครับ กดวาง URL ที่เราได้ทำการ Copy มาเมื่อสักครู่ กด Search กดบวกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะพบว่ามีข่าวสารของสพฐเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหัวข้อตรงนี้นะครับ โดยที่มีอยู่ด้วยกัน 10 หัวข้อข่าว ผมจะลองเพิ่ม RSS อย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ขอกลับมาที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง คลิกเบราว์เซอร์ จากนั้นนะครับผมจะลองพิมพ์ว่าข่าวการศึกษา RSS ให้ลองค้นหาดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการรับข่าวสารจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่าครูบ้านนอกนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารแวดวงการศึกษานะครับ ผมก็คลิกเข้าไปในส่วนของตรงนี้ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง เราก็จะพบสัญลักษณ์ RSS อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ให้ทำการ Copy URL ตรงนี้ กด Copy Address กลับไปที่หน้า RSS application ของเรา กดบวก กดวาง URL อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Search กดบวก เมื่อกลับมาที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชัน RSS นะครับ ก็จะพบว่ามีข่าวของครูบ้านนอกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหัวข้อ ผมลองไปเพิ่มหัวข้ออีกสักหัวข้อหนึ่งดูนะครับ กลับไปที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่ง เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ผมจะลองพิมพ์เหมือนเดิมนะครับว่าข่าวการศึกษา RSS จากนั้นกด Search ผมจะลองรับข่าวสารจากกระปุก .com ดูนะครับ เมื่อเข้าไปที่หน้าของกระปุก .com แล้วนะครับ ลองเลื่อนลงไปด้านล่าง ก็จะพบว่ามีฟีดข่าวที่เป็น RSS ให้เราเลือกเนี่ยนะครับ ว่าเราสนใจหัวข้อไหน ตอนนี้ผมจะลองเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับด้านการศึกษา คลิกค้างที่หัวข้อการศึกษาตรงนี้นะครับ Copy URL address ตรงนี้ไป กลับไปที่แอปพลิเคชันหลักของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันให้คลิกบวก กดวาง กดค้นหาอีกครั้งหนึ่ง กดบวก เมื่อกลับมาที่หน้าหลักนะครับ เราก็จะพบว่ามีฟีดข่าวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันคือของกระปุก .com ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเราคลิกลงไปที่หัวข้อข่าวใดๆนะครับ อย่างเช่นผมคลิกไปที่หัวข้อข่าวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของข่าวให้เรานะครับ หรือเราสามารถไปอ่านต่อที่เว็บไซต์ของเขาได้ ขอกลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถเซตแอปพลิเคชันให้สามารถให้แจ้งเตือนเราได้นะครับ คลิกไปที่มุมขวาบนจะมีปุ่ม 3 จุดตรงนี้นะครับ กด Setting ในส่วนของการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนดการแจ้งเตือนเปิดปิดได้ หรือแจ้งเตือนโดยให้มีเสียงด้วยนะครับ เลือกเสียงที่จะใช้ในการแจ้งเตือน อีกอันหนึ่งคือตั้งให้มีการสั่นเมื่อมีข่าวใหม่เกิดขึ้นมา อีกอันนึงคือในกรณีที่โทรศัพท์มือถือมี LED นะครับ ก็จะให้ทำการกระพริบแจ้งเตือนด้วยหรือไม่นะครับ ตรงนี้
ครับ ต่อไปถ้าเรากลับออกมาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าข่าวใดที่เราอ่านไปแล้วนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเทานะครับ หรือข่าวใดที่เรายังไม่อ่านนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเข้มๆนะครับ เพื่อให้เราทราบ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการอยากจะ mark ข่าวใดข่าวหนึ่งนะครับ ให้มีลักษณะเหมือนอ่านแล้วนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการติ๊กที่บริเวณตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูก หรือกดค้างที่ตรงข่าวนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยนะครับได้อ่านไปแล้ว หรืออีกอันนึงคือเราอยากจะดึงข่าวนี้กลับมาให้เป็นยังไม่อ่านนะครับ แล้วก็ติ๊กบริเวณนี้นะครับ หรือเราติ๊กที่ เครื่องหมายถูกตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ในการติ๊กเครื่องหมายถูกมีผลอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีผลช่วยในการให้เราทำการฟิลเตอร์ข่าวได้โดยการคลิกที่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ข่าวที่เราอ่านไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ข่าวเมื่อสักครู่ 2 อันก็จะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการให้ข่าวทุกข่าวนะครับ เป็นข่าวที่อ่านไปแล้ว เราก็สามารถทำได้ด้วยการคลิกค้างที่ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเลือกมาที่ ลูกศรติ๊กถูก 2 อันตรงนี้นะครับ ข่าวทุกข่าวก็จะเป็นข่าวที่อ่านไปแล้วนะครับ ก็จะหายไปเลย ทีนี้ถ้าเรากลับมาที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการแสดงข่าวทั้งหมดให้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งคือเราสามารถติ๊กได้ว่าข่าวไหนให้เป็นข่าวที่สำคัญสำหรับเรานะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายที่รูปดาว จากนั้นข่าวที่เป็นรูปดาวเนี่ย เมื่อเรามาที่บริเวณของ star item เนี่ยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปข่าวที่เราติ๊กดาวไว้นะครับ ก็จะมาปรากฏตรงนี้ให้เราเห็นนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าข่าวที่เราสนใจ
ครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ข่าวสารจากเว็บไซต์ที่เราต้องการผ่าน RSS แล้วนะครับ ขอให้ลองนำไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ